สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการเพื่อชีวิตแท้ ดำเนินรายการโดยผมสุบิน ปั้นบุญนักเทศน์ประจำคริสตจักรของพระคริสต์ณหมู่บ้าน มิตรภาพ ซึ่งเป็นผู้ประถมรายการนี้ คุณผู้ฟังสามารถจะติดตามรับฟังรายการของเราได้ปกติเป็นประจำณสถานีวิทยุ1ปน.ภาคพิเศษภาค AM นะครับด้วยขนาดคลื่น 1035 กิโลเฮิรตซ์นะครับคุณผู้ฟังที่มีความประสงค์อยากจะศึกษา บทเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์ทางไปรษณีย์ เรามีหลายหลักสูตรด้วยกันเรียนฟรีนะครับเมื่อท่านเรียนจบแล้วท่านจะได้รับประกาศนียบัตรนะครับสนใจก็ติดต่อสมัครมาได้นะครับหรือถ้าคุณผู้ฟังต้องการหนังสือที่มีประโยชน์เอาไว้อ่านเราจะส่งให้คุณผู้ฟังฟรีนะครับเช่น หนังสือชีวิตครอบครัว หรือถ้ามีคำถามอย่างหนึ่งอย่างใดกรุณาติดต่อกับเราได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-321-1099 จากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังเพลงประสานเสียงสักหนึ่งเพลงเมื่อจบแล้วนะครับขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังคำเทศนาต่อไปเชิญรับฟังครับ ขณะนี้คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการเพื่อชีวิตแท้ ดำเนินรายการโดยผมสุบิน ปั้นบุญนักเทศน์ประจำคริสตจักรของพระคริสต์ณหมู่บ้านมิตรภาพ อันดับจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังรับฟัง คำเทศนาในซีรีส์เรื่องพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอดของโลก เรากำลังพิจารณาดูว่าพระเยซูเป็นข่าวประเสริฐได้อย่างไร เหตุผล ในวันนี้ก็คือเพราะว่าพระองค์สอนท่านให้รู้จักว่าควรจะมีชีวิตอย่างไร ในมัทธิวบทที่2ข้อ37พระคริสต์เจ้า ตรัสเอาไว้ดังนี้ว่า พระบัญญัติข้อต้นข้อใหญ่ คือว่าจงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้าและด้วยสิ้นสุดความคิดของเจ้า ส่วนบัญญัติข้อที่2ก็คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง ผู้ชายคนหนึ่งมีฐานะดี เข้ามาหาจิตแพทย์ ใบหน้า คร่ำเครียดแสดงความกลุ้มอกกลุ้มใจ แล้วก็พูดว่า ชีวิตของผมจบสิ้นแล้วตลอด30ปีผมทุ่มเทเพื่อฐานะครอบครัวจะดีขึ้นขณะนี้ผมมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ภรรยาของผมลั่นวาจาว่าจะทิ้งผม ลูกของผมก็เหลวแหลกลูกชายคนโตก็เรียนไม่จบแต่งงานไปซะก่อน ลูกสาวคนที่สองท้องโดยไม่มีพ่อลูกชายคนที่สามก็เกเรไม่ยอมไปโรงเรียนติดยาเสพติด ผมไม่มีอะไรเหลืออีกแล้วทำอย่างไรดีโปรดช่วยผมด้วย Professor ที่มหาวิทยาลัย Abilene Christian University ที่เท็กซัสได้เล่าประสบการณ์ของนักเทศน์คนหนึ่งชื่อสแตนลีย์ สแตนลีย์ไม่ใช่เป็นนักเทศน์ที่เลอเลิศอะไรหรอกนะครับเขาเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเพียงแต่ว่า เขาเป็นคนที่อุทิศชีวิตของเขาในการสอนคนอื่นเกี่ยวกับ หนทางของการดำรงชีวิตของพระเยซู ครั้งหนึ่งสแตนลีย์เดินทางไปโดยเครื่องบินเมื่อถึงเวลาเครื่องบินจะขึ้นปรากฏว่าเครื่องยนต์ขัดข้อง ผู้โดยสารขึ้นเครื่องพร้อมแล้วก็จำต้องลงมาจากเครื่องบินเพื่อรอการแก้ไขเครื่องยนต์ให้เป็นที่เรียบร้อย เมื่อแก้ไขเครื่องยนต์เสร็จแล้วผู้โดยสารก็ขึ้นมานั่งบนเครื่อง พร้อมที่จะทะยานเหินขึ้น กัปตันพูดกรอกเสียงมาทางลำโพงบอกว่า ประทานโทษผู้โดยสารครับเครื่องบินมีปัญหาเพิ่มขึ้นอีกขอโปรดลงจากเครื่องบิน ลงไปรอที่ terminal ก่อน เมื่อแก้เครื่องยนต์เสร็จแล้วถึงเวลาที่เครื่องบินจะเหินขึ้นเป็นครั้งที่3ผู้โดยสารส่วนมากเป็นนักธุรกิจ พวกเขาพากันโกรธไม่พอใจที่เสียเวลาทำให้เขารำคาญผิดเวลาที่จะต่อเครื่องบินไปที่อื่น มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงกลางกำลังโวยวายว่าเขาไม่ได้ที่นั่งตรงกลางตามที่ตนขอไว้สแตนลีย์ลุกขึ้นเชิญให้เขานั่งใกล้กับทางเดินตรงกลาง ชายคนนั้นไม่ยอมนั่ง ชายคนนั้นม้วนเสื้อโค้ท เป็นก้อนกลมๆเปิดประตูยัดใส่เข้าไปในคอมพาร์ตเมนต์บนศีรษะ ปิดประตูอย่างแรง แล้วก็นั่งลงใกล้ๆกับสแตนลีย์ สแตนลีย์คิดสักครู่จึงลุกขึ้นเปิดคอมพาร์ตเมนต์หยิบเอาโค้ทของชายคนนั้นที่ยับยุยี่พับเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่อยๆบรรจงวางไว้ที่คอมพาร์ตเมนต์อย่างเดิม ชายคนนั้นก็ ตาโตทีเดียวนะครับแล้วถามด้วยความฉงนว่าทำไมคุณทำอย่างนั้นล่ะสแตนลีย์ตอบว่าเสื้อโค้ทของคุณยับยุยี่ ผมก็รู้ว่าคุณไม่ต้องการให้มัน ยับยุยี่อย่างนั้นผมก็เลยช่วยคุณทำให้มันดีขึ้น ขณะที่การสนทนาไปไปมามาชายคนนั้นถามสแตนลีย์ว่าคุณมีอาชีพอะไรสแตนลีย์ตอบว่าผมสอนคน ให้ควรจะมีชีวิตอย่างไร ชายคนนั้นบอกกับสแตนลีย์ว่าช่วยสอน เขาหน่อยสิ คนข้างเคียงเฝ้าสังเกต ว่าคนสองคนนี้สนทนากันจึงพากันพูดว่า สอนผมด้วยสิ บรรยากาศบนเครื่องบินก็เริ่มคลี่คลาย ความเครียด เบาบางลงไป พระเยซูตรัสว่า ขโมยนั้นย่อมไม่มานอกจากจะลักและฆ่าและทำลายเสีย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้ชีวิตนั้นครบบริบูรณ์ โยฮันบทที่10ข้อที่10และในหนังสือโยฮันบทที่1ข้อที่4ในพระองค์มีชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ทั้งปวง พระเยซูรู้จักมีชีวิตอย่างไรล่ะครับชีวิตของพระองค์ เต็มบริบูรณ์ ประสบความสำเร็จประสบชัยชนะ ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายใช้ชีวิตอย่างมีความสงบสุข มากกว่าผู้ใดในโลก ข่าวประเสริฐก็คือพระองค์สามารถสอนท่าน ควรมีชีวิตเหมือนกับพระองค์ ได้อย่างไร พวกเราทั้งหลายดูเหมือนว่าไม่รู้ว่า ควรจะมีชีวิตอย่างไร เราไม่มีโอกาสทดสอบดูชีวิตว่ามันเป็นอย่างไรเหมือนกับทดลอง ใส่เสื้อผ้าก่อนที่เราจะใช้ชีวิตจริงๆเราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้เรื่อยๆไป พวกเราส่วนมากเป็น มีคนเขาแนะนำสิ่งที่เลวๆให้เราซะมากกว่า เรารับเอาวิธีดำเนินชีวิตแบบ ทางลบเข้ามาในชีวิต เราโกรธสิ่งที่ไม่ควรจะโกรธ เราวิตกกังวลในสิ่งที่ ไม่เป็นเรื่องเป็นราว เรามีความสัมพันธ์กับผู้อื่นที่เป็นคนแย่ๆมากๆเราไม่สามารถเข้ากับผู้อื่นได้ สภาพครอบครัวของเราก็สั่นคลอน หลายคนก็ปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมโดยไม่มีจุดหมายปลายทางอะไรในชีวิต คนจำนวนมากต้องอาศัยยาเสพติดเหล้าบุหรี่เพราะเขาไม่มีจุดประสงค์อะไรที่เป็นแก่นสารในชีวิตและคนส่วนมาก ควบคุมชีวิตไม่อยู่เหมือนคนที่ขับรถ ไม่เป็น กำลังขับรถไปตามท้องถนนอะไรมันจะเกิดขึ้นล่ะครับ เพื่อจะให้เกิดความเฉลียวฉลาดแก่คนโง่ พระคัมภีร์ว่าเพื่อจะให้เกิดความรู้และสติปัญญาแก่ยุวชน เพื่อว่าคนผู้ฉลาดแล้วจะพึงฟัง และทวีในการศึกษาและเพื่อว่า คนผู้ที่เข้าใจแล้วจะพึงรู้จักถือท้ายเรือแห่งชีวิตของตน กษัตริย์โซโลโมนได้ตรัสไว้ในหนังสือสุภาษิตบทที่1ข้อ4ถึงข้อที่5เราควรบรรจุเวลา ของเราทุกชั่วโมงและทุกวันเป็นเครื่องชี้บ่งว่าเรารักพระเจ้า นี่เป็นข้อแรกนะครับพระเยซูประสบความสำเร็จในชีวิต เหตุผลก็เพราะจิตใจของพระองค์ ไม่มีความสงสัย ไม่เห็นแก่ตัวไม่ทำอะไรอะไรเพื่อประโยชน์ของพระองค์เอง เหมือนที่มนุษย์เป็น ตลอดชีวิตของพระองค์มีจุดประสงค์อันเดียวอันเดียวเท่านั้นอันแจ่มชัด ถ้าเราฟังพระเยซูและตามคำสั่งสอนของพระองค์เราก็จะรู้ว่าเราควรมีชีวิตอย่างไรประการแรกครับ พระเยซูสอนให้เรารู้ว่าอะไรสำคัญที่สุด สิ่งที่หนึ่งควรจะอยู่ในอันดับที่หนึ่ง คนเราจะใช้ชีวิตเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เรายกให้เป็นที่หนึ่ง priority ว่าเราจะบรรจุชีวิตของเราให้เต็มเปี่ยมในสิ่งที่เราคิดว่ามันสำคัญที่สุด อารักษ์ผู้เชี่ยวชาญบัญญัติของโมเสสถามพระเยซูว่าอาจารย์เจ้าข้า พระบัญญัติข้อใดเป็นใหญ่ เป็นคำถามที่ดีนะครับอาจารย์ของพวกยิวได้แบ่งบัญญัติที่พระเจ้าประทานให้แก่พวกยิสราเอลทั้งหมด มากกว่า600ข้อด้วยกัน ในจำนวนนั้นแก่นแท้ของพระบัญญัติคืออะไรครับคำถามเดียวกันอาจจะถามเกี่ยวกับชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ฟังว่า เรามีความรับผิดชอบต่อการงาน มีความรับผิดชอบต่อครอบครัว แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องทำ สิ่งที่อยู่ในอันดับที่หนึ่งในชีวิตของท่านคืออะไรครับ พระคริสตธรรมคัมภีร์ใหม่เป็นเหมือนป้ายชี้ทางสำหรับชีวิตของเราซึ่งมีคำสอนดี ฝ่ายวิญญาณจิตมากมายท่านเลือกเฟ้นว่าอะไร สำคัญที่สุด พระเยซูตอบ อาจารย์คนนั้นบอกว่า จงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้า ด้วยสุดความคิดและด้วยสิ้นสุดกำลังของเจ้าและบัญญัติที่สองนั้นก็คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง มาระโกบทที่12ข้อ30 31นี่แหละก็คือสิ่งที่พระเยซูถือว่าสำคัญที่สุด พระองค์ตรัสว่า พระเจ้าสำคัญ และมนุษย์ก็สำคัญ จนกว่าท่านจะใช้ชีวิตในการแสดงว่าพระเจ้าสำคัญและคนอื่นสำคัญท่านก็จะรู้จักใช้ชีวิต โดยแท้จริงได้ พระเยซูยกข้อนี้มาจากพระบัญญัติบทที่6ข้อ4และข้อ5พวกยิวท่องทุกวันทุกวันทั้งเช้าและก็เย็น เราควรจำได้แต่ไม่ใช่ท่องจำอย่างเดียวอย่างขึ้นใจ ควรมีชีวิตปฏิบัติตามสิ่งที่เราท่องด้วยนะครับ พระเยซู เป็นข่าวประเสริฐอย่างไรครับ พระองค์บอกว่าเราควรจะรักพระเจ้าด้วยสุดใจหมายความว่าอย่างไงครับ หมายความว่าความปรารถนาของเรา ในหัวใจควร สะท้อนให้เห็นว่าเราอุทิศชีวิตให้พระเจ้า รักพระเจ้าด้วยสุดจิต หมายความว่าอย่างไง หมายความว่าเรารู้ว่าชีวิตของเรามาจากพระองค์และ ใช้ชีวิตของเราเพื่อพระองค์เราก็ควรจะปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระองค์มากกว่า ที่จะปฏิบัติตามน้ำพระทัยของตัวเอง และมากกว่าสิ่งอื่นใดหมด รักพระเจ้าด้วยสุดความคิด หมายความว่าอย่างไง หมายความว่าความคิดและความมุ่งหมายในใจของเรา ทุ่มเทเพื่อพระเจ้า สติปัญญาทุ่มเทพระเจ้า รักพระเจ้าด้วยสุดกำลัง หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเราควรใช้พละกำลังของเรา ทำการเพื่อพระเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ เราทำการเพื่อพระเจ้าไม่ใช่เพื่อตัวเราเองไม่ใช่เพื่อเงินเข้ากระเป๋านั่นไม่ใช่เป็นจุดประสงค์ จุดประสงค์ที่แท้จริงก็คือเรา รับใช้พระเจ้าถวายเกียรติยศแก่พระเจ้าด้วย กำลังวังชาของเรา เราควรจะบรรจุวัน เวลา ของเรา ในการรักพระเจ้า พระเยซูได้บอกบัญญัติข้อที่สองทั้งๆที่ อาลักษ์ไม่ได้ถามพระองค์ก็ตอบบอกว่าบัญญัติข้อที่สองนั้นก็คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระเยซูต้องการชี้ให้เราเห็นว่ามนุษย์ สำคัญมากๆไม่ใช่วัตถุทรัพย์สิ่งของเงินทองสำคัญคนสำคัญมากกว่า แต่ปัจจุบันนี้นะครับมันกลับตาลปัตรกัน มนุษย์ทุ่มเทให้เนื้อหนังมากกว่าที่จะทุ่มเทให้ ผู้ที่เรารัก ลูกของเราภรรยาของเราสามีของเราบุคคลในครอบครัวของเรา การที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่นเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าเราคิดอย่างไรกับพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงสร้างตัวเรา พระเยซูบอกว่าเราควรปฏิบัติกับคนอื่นเหมือนกับว่าคนอื่นนั้นเป็นตัวของท่านเอง ถ้าจะพูดอีกแบบหนึ่งให้เข้าใจสมัยก็ว่าเหตุฉะนั้นสิ่งสารพัดซึ่งท่านปรารถนา ให้มนุษย์ทำแก่ท่าน จงกระทำอย่างนั้นแก่เขาเหมือนกันเพราะว่าพระบัญญัติและคำของศาสตราพยากรณ์สอนอย่างนั้นนี่คือคำตรัสของพระเจ้าในมัทธิวที่7ข้อ12พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าท่านอยากจะให้คนอื่นเขาปฏิบัติต่อท่านยังไง เราจะตั้งหน้าตั้งตาที่จะ เรียกร้องดีแมนให้คนอื่นมาทำกับเรา ก่อนอื่นเราก็ต้องทำแก่เขาอย่างนั้นเหมือนที่เราอยากให้เขาทำกับเรา สิ่งที่เราต้องการให้คนอื่นปฏิบัติต่อเราเช่นยกโทษให้เรา ให้เขาอดทนกับเราหน่อย เราก็ควรจะปฏิบัติต่อผู้อื่น ก่อน แสดงว่า เราจะต้องให้ความสนใจคน ให้เวลากับคน ช่วยสิ่งที่คนต้องการ ยกโทษให้เขา แล้วก็มองคนในแง่ดี แล้วก็หวังดีในตัวคนเอาไว้ก่อน เพราะท่าน ต้องการด้วยตัวของท่านเองเช่นนั้นไม่วันหนึ่งก็วันใด เราก็คงจะตกที่นั่งเหมือนกันและถึงเวลานั้นเราก็ต้องการให้คนเขา ทำอย่างเราทำกับเราที่ดีเหมือนกับที่เราต้องการจะให้เขาทำกับเรา เราอาจจะพูดอะไรหรือทำอะไรทำให้คนอื่นเขาไม่สบายอกสบายใจ เราคิดว่า ไม่เห็นน่าเดือดร้อนอะไรเลยเราน่าจะ มาคิดในมุมกลับว่าถ้าเขาพูดหรือทำกับเราบ้างเราจะรู้สึกอย่างไรล่ะ เมื่อมองอย่างนั้นแล้วนะครับเราก็จะได้สติสตังนะครับว่าสิ่งที่ควรทำสิ่งที่ควรพูดบางทีเราไม่ควรทำและก็ไม่ควรพูด ดังนั้น เราควรจะเคารพความรู้สึกของผู้อื่น ด้วยถ้าต้องการให้ผู้อื่นเคารพ ตัวเรา เราก็ต้องเคารพผู้อื่น และเคารพผู้อื่นก่อนด้วยนะครับ แก่นแท้ของคำสั่งสอนของพระเยซูก็คือว่า ไม่น่าจะเอาอะไร มาเปรียบเทียบความสำคัญของ ทั้งพระเจ้าและของมนุษย์ เงินไม่สำคัญรถยนต์ไม่สำคัญกีฬาไม่สำคัญพระเจ้าสำคัญและมนุษย์สำคัญลูกของเราสำคัญ สามีภรรยาของเราสำคัญเพื่อนร่วมงานสำคัญเพื่อนมนุษย์ที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าสำคัญและถ้าพระเจ้าสำคัญและถ้ามนุษย์สำคัญนั่นก็หมายความว่าคนของพระเจ้าคือคริสเตียนสมาชิกคริสตจักรก็สำคัญ
มากๆอานุภาพในตัวของพระเยซูก็คือว่าพระองค์ไม่เพียงแต่สอนเท่านั้นพระองค์มีชีวิตเหมือนกับที่พระองค์สอน ไม่ใช่สอนแต่ปากท่านจะเห็นว่าทุกสิ่งที่พระเยซูทำ ทุกสิ่งที่พระองค์พูดพระองค์พิสูจน์ให้เราเห็นว่าพระองค์ถือว่าพระเจ้าสำคัญและมนุษย์สำคัญถ้าเรามีชีวิตเหมือนกับพระเยซูอย่างนั้นเราจะรู้จักการใช้ชีวิตที่แท้จริงได้นะครับและประการที่สอง พระเยซูสอนให้เรารู้จักใช้ความสามารถและก็ใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์ คำถามสองประการก็คือ 1. พระเจ้าสร้างเรามาอย่างนี้ เราจะทำอย่างไรกับตัวเองและ 2. คำถามในสถานการณ์อย่างนี้ เกิดขึ้นเราจะทำอะไรดีที่สุดพูดสั้นๆง่ายๆก็คือว่าเราจะทำอย่างไรกับความสามารถและโอกาสของเรา ข้อความในมัทธิวบทที่15สอนว่า ควรใช้ความสามารถและควรใช้โอกาสของเราอย่างไร ในมัทธิวบทที่15ข้อ14เป็นต้นไปสอนถึงเรื่องคำอุปมา และในมัทธิว25 31-40 พูดถึงเรื่องการพิพากษาแบ่งแยกแกะออกจากแพะ แบ่งแยกคนดีออกจากคนชั่วทั้งสองเรื่องเนี่ยเป็นคำตอบของพระเยซูให้เรารู้ว่า ควรมีชีวิตอย่างไรประการแรก คำอุปมาเรื่องตาลันสอนว่ายังไงครับ เรื่องบอกว่าบ่าวได้รับตาลันตามความสามารถ คนแรกได้5ตาลันอีกคนได้2ตาลันและ คนที่3ได้ตาลันเดียว บ่าวทุกคนก็มีโอกาส เท่าเทียมกันในการที่จะใช้ตาลัน เจ้านายคาดหวังว่าบ่าว ควรใช้ตาลันของตนนั่นเป็นสิ่งที่นายคาดเอาไว้หวังเอาไว้ ถ้าจะเขียนเป็นสูตรดังนี้ก็คือความสามารถบวกด้วยโอกาส จะเท่ากับความรับผิดชอบ ประการที่สอง มาพิจารณาดูคำอุปมาเรื่องฉากการพิพากษา พวกที่อยู่เบื้องขวาได้รับบำเหน็จเพราะเขาได้ใช้ตาลัน และก็ใช้โอกาสช่วยเหลือผู้ที่มีความต้องการ สิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต พวกที่อยู่เบื้องซ้ายไม่ได้ปฏิบัติตัวไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรจะทำพวกที่อยู่เบื้องขวายินดีรับใช้ผู้อื่นเพราะว่าเขารัก พระเยซู พวกที่อยู่เบื้องซ้ายไม่ได้ช่วยเหลือใครเลยแม้แต่น้อยเขาต้องการได้หน้าจากพระเยซู เหมือนกันแต่การทำแก่ผู้อื่นก็เหมือนกับทำกับพระเยซูเช่นเดียวกัน ความบกพร่องก็คือเขาไม่ยอมให้พระเยซูเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ จนมีจิตใจที่จะใช้ชีวิตของตนเองเพื่อผู้อื่น เขียนเป็นสูตรได้ดังนี้พระเยซูบวกความต้องการ ของผู้อื่นในการช่วยเหลือเท่ากับความรับผิดชอบ เราจะทำอะไรกับความสามารถที่พระเจ้าประทานให้ล่ะครับ คุณผู้ฟัง เราควรใช้ตะลันและโอกาสของเราเพื่อความต้องการของผู้อื่นโดย ไม่มีข้อแก้ตัว คนที่ได้รับตะลันเดียวหรือ ความสามารถมีอย่างเดียว มีข้อแก้ตัวสารพัดนะครับในเรื่องราว ที่เราอ่านพบในมัทธิว 25 ถ้าเราเรียนรู้จักใช้ชีวิตอย่างไร โดยการใช้ความสามารถและใช้โอกาสของเราที่มีเพื่อจุดประสงค์ของพระเจ้า ชีวิตของเราคงจะเป็นชีวิตที่ อิ่มเอิบและมีความสุข เปาโลบอกไว้ใน1 ทิโมธีที่6ข้อ18บอกว่าท่านจงกำชับเขาให้กระทำการดีให้ร่ำรวยในการดีนั้นให้มีใจพร้อมที่จะให้ทานให้มีใจกว้างขวาง ประการที่3พระเยซูสอนให้เรามีศีลธรรมเพื่อเราจะ รู้จักใช้ชีวิตอย่างไร หลักใหญ่ๆในการรู้จักใช้ชีวิตอย่างไรก็คือการรู้จักว่าอะไรถูก อะไรผิดแต่ละสังคมก็มีมาตรฐานเรื่องถูกเรื่องผิดบางทีก็ไม่เหมือนกัน แต่มาตรฐานเหล่านี้อาจจะไม่เหมือนกับมาตรฐานของพระเยซูนักศาสนาในสมัยของพระเยซูมีมาตรฐานที่สังคมยอมรับ แต่มาตรฐานเหล่านั้นเน้นหนักไปในทางการประพฤติภายนอกไม่ใช่ความคิดและจิตใจภายใน พระเยซูสอนมาตรฐานศีลธรรมที่ไม่คำนึงถึงความอยากจะเด่นอยากจะดังเป็นมาตรฐานที่ลึกซึ้ง ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้แก่คนโบราณว่าอย่าฆ่าคน ถ้าผู้ใดฆ่าคนผู้นั้นจะต้องถูกปรับโทษ และพระเยซูว่ายังไงพระเยซูบอกว่าอย่าโกรธ ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวว่าอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขาพระเยซูเจ้าว่าไงครับอย่าแลดูผู้หญิงด้วยใจกำหนัด พระเยซูเจ้าบอกว่าถ้าตาข้างขวาของท่านทำให้ตัวหลงผิดจงควักออกทิ้งเสียเพราะว่าจะเสียอวัยวะ อันหนึ่งก็ดีกว่าทั้งตัวของท่านจะต้องทิ้งในนรกหมายความว่า ต้องบังคับ ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่าตาแทนตาฟันแทนฟันส่วนเราบอกท่านทั้งหลายว่าอย่าต่อสู้คนชั่ว แต่ถ้าผู้ใดตบแก้มขวาของท่านให้หันแก้มซ้ายให้เขาด้วยในที่นี้หมายความว่า ไม่ทำการร้ายตอบแทนการร้ายแต่ทำการดีตอบแทนการร้ายนะครับ พระเจ้าบอกว่าท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่าจงรักคนสนิทและเกลียดชังศัตรู และพระเจ้าว่าอย่างไรครับพระเจ้าบอกว่าจงรักศัตรูและอวยพรแก่ผู้ที่แช่งด่าท่าน จงทำคุณแก่ผู้ที่เกลียดชังท่าน จงขอพรให้แก่ผู้ที่ประทุษร้ายเคี่ยวเข็ญท่าน พระเยซูสอนมาตรฐานศีลธรรมมิใช่เป็นการถือแต่เพียงกฎเกณฑ์ภายนอกหรือเพียงแต่ได้ชื่อว่าเป็นที่นิยมในสายตาของมนุษย์เท่านั้นนะครับแต่ต้องเกี่ยวข้องกับความคิดในใจของเรา ต้องถูกต้องด้วยในสายพระเนตรของพระเจ้า โดยมาตรฐานถูกและผิดที่มาจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ ชีวิตที่แท้จริงประการที่2นะครับประการที่2ชีวิตที่แท้จริงย่อมไม่ ปลอมแปลง ชีวิตคริสเตียนควรเป็นชีวิตที่แท้จริงไม่ใช่ปลอมแปลง ที่สุดในโลก การใช้ชีวิตแท้จริงไม่ได้หมายความว่าเราจะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ได้เป็นมนุษย์เกิดมาในโลกนี้ก็ต้องเผชิญปัญหาสารพัดกว่าเราจะตายจากโลกนี้ไป คริสเตียนสามารถมอบปัญหาต่างๆไว้กับพระเจ้าและพระเจ้าจะทรงนำทรงพาให้เราสามารถที่จะ อดทนและชนะในที่สุดได้พระเจ้า บางครั้ง จะไม่เอาปัญหาออกไปจากชีวิตของเราแต่พระเจ้าต้องการจะให้เราเรียนรู้ บทเรียนจากการเผชิญกับความยากลำบากว่าเรายังตั้งมั่นคงอยู่หรือเปล่า คริสเตียนควรสนใจในภารกิจการกระทำที่ถูกต้องมากยิ่งกว่านั้นคริสเตียนควรสนใจว่าตนเองมีเจตนาและมีความบริสุทธิ์ใจหรือเปล่าทัศนคติที่แท้จริง ที่จริงใจจะทำให้คริสเตียนใช้ชีวิตที่แท้จริงไม่ปลอมแปลงอย่างชนิดที่ จะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วในโลก ชีวิตคริสเตียนเป็นชีวิตที่แตกต่างกว่ามาตรฐานศีลธรรมของชาวโลกเพราะพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตนะครับคุณผู้ฟังชีวิตคริสเตียนจะแตกต่างจากชาวโลกก็เพราะชีวิตคริสเตียนมีอิทธิพลต่อผู้อื่นเป็นตัวอย่างแก่ผู้อื่นอย่างดี โลกนี้บอกว่าจงใช้ชีวิตให้มันเต็มที่ แต่พระคัมภีร์สอนว่าชีวิตเช่นนั้นเป็นชีวิตเก่าๆเราต้องกลับใจเสียใหม่ พระเยซูสั่งให้คริสเตียน ไปบอกข่าวประเสริฐแห่งความรอดแก่ผู้อื่น บางคน เห็นคริสเตียน ดูเหมือนแปลกเพราะเขาพูดเรื่องพระเจ้าตลอดเวลา เพื่อจะนำวิญญาณเขาวิธีดีที่สุดในการนำวิญญาณก็คือท่านจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดี มีชีวิตที่ชอบธรรมจะทำให้ นำวิญญาณได้คริสเตียนมีความรักแท้มีมิตรภาพแท้มีความเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นที่แท้จริงแฟร์ กับความจริงเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ชีวิตชอบธรรมจะมีอิทธิพลเหนือคนที่จริงใจแสวงหาความจริง เมื่อเขาได้เห็นชีวิตคริสเตียนที่ดีเขาจะรู้ว่าคนคนนี้รู้จักใช้ชีวิตที่แท้จริงได้นะครับสรุปก็คือว่าพระเยซูสอนเรามีชีวิตอย่างไรเมื่อเผชิญกับความตายเราพบว่าแม้พระเยซูเผชิญกับความตายอย่างไม่ยุติธรรมก็ตามแต่พระองค์เองก็ยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีความหมายเพื่อคนอื่น จะได้มีความหวัง พระองค์ไว้วางใจพระเจ้าอย่างสุดๆมองข้ามความตายระลึกถึงพระสัญญาของพระเจ้า วิลเลียมเจมส์กล่าวว่าการใช้ชีวิตที่มีประโยชน์ก็คือการใช้ชีวิตเพื่อสิ่งที่ยั่งยืนตลอดไป พระเยซูใช้ชีวิตเช่นนั้นอย่างคุ้มค่า พระองค์เรียกร้องให้เราใช้ชีวิตเหมือนพระองค์เช่นเดียวกัน เมื่อเราใช้ชีวิตเหมือนที่พระเยซูใช้ชีวิตและเผชิญกับความตายเหมือนกับพระองค์เผชิญเราจึงจะสามารถ เรียนรู้บทเรียนของการใช้ชีวิตเหมือนพระองค์ได้อย่างแท้จริง พระเยซูสอนเราให้รู้ว่าควรมีชีวิตอย่างไรนั่นนะครับคุณผู้ฟังเป็นข่าวประเสริฐ
คุณผู้ฟังที่ต้องการหนังสือที่มีประโยชน์เอาไว้อ่านเช่นหนังสือเกี่ยวกับชีวิตครอบครัว หรือหนังสือวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนความเชื่อของท่านและหนังสือที่มีประโยชน์อื่นๆได้โปรดขอมานะครับเราจะจัดส่งไปให้หรือถ้าคุณผู้ฟังมีความประสงค์อยากจะสมัครเรียนบทเรียนที่เป็นหลักสูตรพระคริสตธรรมคัมภีร์ทางไปรษณีย์เรียนฟรีมีทั้งหมดด้วยกัน5หลักสูตรนะครับเมื่อจบแล้วท่านจะได้รับประกาศนียบัตรนะครับสนใจติดต่อสมัครมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-321-1099 ขอเชิญคุณผู้ฟังมาร่วมประชุมนมัสการพระเจ้ากับเราณคริสตจักรของพระคริสต์หมู่บ้านมิตรภาพซอยอ่อนนุชที่ 46 ทุกวันอาทิตย์มีการประชุมดังนี้นะครับตอนเช้า 9 นาฬิกาศึกษาพระคัมภีร์ตามชั้นต่างๆ 10 นาฬิกานมัสการพระเจ้าภาคเช้าในที่ประชุม และภาคบ่ายนะครับก็คือเวลา 4 โมงเย็น วันพุธกลางสัปดาห์เวลา 19 นาฬิกายินดีต้อนรับคุณฟังทุกท่าน รายการเพื่อชีวิตแท้จะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังใหม่ทุกวันเวลา 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ข้ามีพระคริสต์ผู้ข้าอิ่มใจตั้งแต่ทรงไถ่ข้ามา ทำตามพระทัยเป็นกำไรแท้ตั้งแต่ทรงไถ่ข้ามา เมื่อทรงไถ่ข้าออกมาเมื่อทรงไถ่ข้าออกมาเมื่อทรงไถ่ข้าออกมาข้าร้องเพลงสรรเสริญพระนามเมื่อทรงไถ่ข้าออกมาเมื่อทรงไถ่ข้าออกมาข้าจะยกย่อพระนามพระผู้ช่วย